สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็ได้ฟังเขาพูดกันนะ ในสื่อออนไลน์ นะในทีวีไม่ทราบออกหรือเปล่าแต่ว่าฟังกันในสื่อออนไลน์ นะว่าเอ๊ะคนสอนธรรมเนี่ยต้องจบเปรียญธรรม9หรือเปล่า นะหรือต้องเรียนถึงระดับมหาปริญญาหรือเปล่า ก็มาฟังมุมมองผมแล้วกันนะ จริงๆแล้วนะคนสอนธรรมนะครับต้องถามว่าสอนไปเพื่ออะไรนะ ถ้าสอนให้ภิกษุนะเพื่อได้เปลี่ยนธรรมนะเพราะมีหน้าที่ต้องไปเผยแผ่ธรรมะนะอาจจะเป็นธรรมทูตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เข้าใจนะ แต่ถ้าเกิดว่าสอนธรรมให้ภิกษุนะหรือว่าฆราวาสที่สนใจปรากฏว่าสอนไปแล้วเนี่ยปริยัติธรรมอย่างเดียวจนถึงมหาปริญญาหรือเปรียญธรรม9เนี่ยแต่ไม่ปฏิบัติเลย ไม่ได้ผลปฏิเวธเลยนะท่องจำอย่างเดียวสอนอย่างเดียวเนี่ยเขาว่าเรียบเคียงไปตามพระสูตรในพระไตรปิฎกเนี่ย ก็ยังพอใช้ได้นะแต่ก็ยังไม่ดีนะเท่ากับผู้ที่ได้ปริยัติอาจจะไม่ต้องถึงระดับมหาปริญญานะ อาจจะปริยัติบ้างนะรู้นะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องหลักสูตรด้วยนะจริงๆแล้วการศึกษาปริยัติธรรมเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเรียนเป็นหลักสูตรนักธรรมตรีโทเอกก็ได้นะคือใครสนใจก็ไปอ่านพระไตรปิฎกเอานะสนใจก็ไปอ่านธรรมะครูบาอาจารย์แต่ว่าได้ลงมือปฏิบัติ ที่สำคัญคือว่าเมื่อได้ปริยัติแนวทางจากพระไตรปิฎกก็ดีนะจากครูบาอาจารย์ก็ดีแล้วไปปฏิบัติแล้วปฏิเวธ แล้วได้ผล นะคือความทุกข์ดับนะหรือว่าเก่งกว่านั้นเนี่ยปฏิบัติไปจนทั้งเรียกว่าเห็นมรรคผลนิพพานนะได้ปฏิเวธอ่ะเกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีเกิดมรรคจิตผลจิตเนี่ย แล้วมาเผยแผ่ธรรมยิ่งดีใหญ่ฮะเพราะว่าของแท้ย่อมดีกว่านะแผนที่ถูกไหม แต่คราวนี้เนี่ยถ้าไอ้ที่บอกว่าของแท้ที่อ้างกันเนี่ยแล้วเวลามาเผยแผ่ธรรมแล้วมันผิดจากแผนที่นี่สิต้องตั้งเครื่องหมายคำถาม ที่มีปัญหาคือไอ้พวกที่บอกว่าของแท้นี่แหละแต่สอนไปสอนมามันไม่ตรงแผนที่สิ ลักษณะแบบนี้ของแท้หรือว่าแท้จริงหรือเปล่าเห็นไหมก็มีเครื่องหมายคำถาม เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการถูกต้องก็คือต้องปริยัติปฏิบัติปฏิเวธนะปริยัตินี่ก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะ อาจจะเรียน นะนักธรรมตรีโทเอกนะหรือจะเรียนเป็นมหาปริญญานะครับหรือไม่เรียนก็ได้นะก็อ่านเองก็ได้พระไตรปิฎกนะอ่านหนังสือธรรมะทั่วไปก็ได้ แล้วนำมาปฏิบัตินะครับแล้วก็มาปฏิเวธแต่ผลต้องตรงกันนะพูดง่ายๆ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวธต้องผลตรงกันถูกต้องนะครับเมื่อโดยส่วนตัวถามผมว่าคนสอนธรรมต้องจบเรียนธรรม9ไหม ก็ถ้าเป็นภิกษุนะซึ่งเขาคาดหวังว่าเป็นธรรมทูตนะเป็นภิกษุเขาคาดหวังว่าต้องแสดงธรรมเป็น ไม่ใช่ว่าเป็นภิกษุที่บวชไปแล้วนี่คือตัวเองก็ไม่ปฏิบัติ นะปฏิเวธก็ไม่มี นะแล้วจะสอนอะไรถูกไหมเขาเลยต้องไปจับเรียนเป็นมหาปริญญาบ้าง ไปเป็นนักธรรมบ้างนะเพื่อจะได้มาเผยแผ่ไงเพราะว่าสวมยูนิฟอร์มเครื่องแบบอยู่ ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราสวมเครื่องแบบแล้วเราแสดงธรรมไม่ได้สอนธรรมไม่ได้เนี่ยซึ่งประชาชนคาดหวังเนี่ยมันก็ทำให้เขาผิดหวังเขาก็ไม่รู้ว่าเอานี่บวชไปทำไมถูกไหม แต่ว่าคนธรรมดาทั่วไปซึ่งเขาอ่านพระไตรปิฎกเองอยู่แล้วนะศึกษาพระไตรปิฎกเองอยู่แล้วเขาไม่ได้เรียนนักธรรมตรีโทเอกไม่ได้เรียนมหาปริญญา แล้วเขาปฏิบัติธรรมแล้วถ้าเกิดการปฏิบัติธรรมของเขาเนี่ยได้ปฏิเวทธรรมด้วยซ้ำไป นะเกิดบรรลุมรรคผลขึ้นมานะแล้วการสอน นะในภาคปฏิบัติปฏิเวทตรงกับปริยัติอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปห้ามหรือไปตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขว่าคนที่เรียนจบเปรียญธรรม9หรือมหาปริญญาเท่านั้นจึงจะสอนธรรมได้มันก็ขัดประโยชน์ที่พึงจะได้ในพุทธศาสนาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาพิจารณาอย่างนี้ต้องแยกแยะ นะคือถ้าเป็นผู้ที่อยู่ในแบบเครื่องแบบยูนิฟอร์มอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นต้องเรียนถึงมหาปริญญาหรือเรียนธรรม9อะไรก็ว่าไปแต่สำหรับคนทั่วไปที่เขาไม่ได้สวมเครื่องแบบอ่ะเป็นฆราวาสเป็นอะไรสำคัญคือเมื่อเขาอ้างว่าปฏิบัติเขาปริยัติธรรมเองปฏิบัติเองและปฏิเวทธรรมเอง แต่เมื่อเขาสอนขัดกันเองเนี่ยในปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอย่างเงี้ยค่อยไปตรวจสอบนะว่าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคลาดเคลื่อนอะไรหรือเปล่า นะแต่ถ้าเกิดว่าเขาปริยัติเองปฏิบัติปฏิเวทแล้วสอนตรงกันก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่จำเป็นต้องมีวุฒินะต้องจบมหาปริญญาเป็นเรียนธรรม9อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะมันจะไปขัด นะไอสิ่งที่พุทธศาสนิกชนควรจะได้ นะนั่นก็คือว่าผู้ที่รู้จริง ผู้ที่รู้จริงก็สอนจริงสอนจริงก็ไม่ขัดกับตำรับตำราแผนที่นั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ